แตก 2 ที่หน้าช่องของลุงหนวดGoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับนั่นคือทางด้านเลเวอร์คูเซ่นและก็ทางด้านมักเซยครับมาตามนัดพลาดไป 2 ตัวแต่ถ้าคุณยังไม่จุใจที่ใต้โปรครับยังมีของดีรอคุณอีกเพียบครับ10 ตัวเน้นๆ10 ตัวบวกๆเลยอิ่มแป้กันยกบ้านใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปครับที่ใต้โปรวันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับ4คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่1ครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างทางด้านอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลา 6:30 ครับในช่วงเย็นเป็นคู่แรกของคืนวันเสาร์เลยโดยผลงานของอาร์เซนอลครับในเกมพรีเมียร์ลีกสตาร์ทมาแล้ว3เกมชนะ2แพ้1เกมล่าสุดแพ้ต่อทางด้านลิเวอร์พูลไปแบบเฉือนๆนะครับ0-1ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสตาร์ทมาแล้ว3เกมเช่นเดียวกันแต่ผลงานยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับโดยชนะ1เสมอ1แพ้1ครับและเกมล่าสุดแพ้เวสต์แฮมมาหมดลูกครับ0-3จนทำให้ต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่ครับเป็นอังเก้ครับที่เคยคุมสเปอร์มาคุมทีมแทนนะครับแล้ววันนี้มาเจอกันสถิติครับผลงานในฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่แพ้เลยครับชนะในบ้านตัวเอง 3-0 ไปเยือนนอตติงแฮมเสมอ 0-0 ครับแล้ววันนี้ครับเป็นเกมในบ้านของอาร์เซนอลอีก1เกมครับสำหรับมุมมองลุงครับอาร์เซนอลรูปแบบการเล่นชัดเจนครับมีสไตล์เกมรุกที่เฉียบคมและมีกองหน้าคนใหม่อย่างวิกตอร์ยูเคเลสเป็นตัวจบสกอร์ชั้นดีครับและบวกกับตัวริมเส้นที่มาจากทางด้านคริสตัลพาเลซเอเบเรซี่เอเซ่อีกหนึ่งคนครับสำหรับมุมมองลุงครับเมื่อเทียบกับขุมกำลังของนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วอาร์เซนอลดูดีกว่าแถมเล่นในบ้านเพดานให้อาร์เซนอลมา1นิดๆครับลุงมองว่า 2-0 น่าจะมีให้เห็นกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เพราะนั้นคู่นี้ขอมองไปที่อาร์เซนอลครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างทางด้านนิวคาสเซิลเจอทางด้านวูฟแฮมตันครับในเวลา 3 ทุ่มครับโดยผลงานของนิวคาสเซิลครับสตาร์ทมา3เกมเนี่ยยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับเสมอ2แพ้1ครับส่วนทางด้านวูฟแฮมตันครับในพรีเมียร์ลีกยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้มา3เกมติดต่อกันครับและผลงานในฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับที่ชนะวูฟทั้งไปและกลับครับวันนี้มาเล่นที่บ้านของนิวคาสเซิลเพดานเนี่ยเขาให้มา1นิดๆเช่นเดียวกับคู่ที่แล้วเลยสำหรับมุมมองลุงครับก็มีโอกาสครับที่นิวคาสเซิลจะเก็บชัยชนะเกมแรกในพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลนี้ได้เพราะทางด้านวูฟแฮมตันผลงานไม่ดีจริงๆครับถึงแม้ว่าเกมรุกจะทำประตูได้แต่เกมรับมีปัญหาจริงสำหรับทางด้านหมาป่าวูฟแฮมตันครับเพราะฉะนั้นสำหรับมุมมองลุงคู่นี้ลุงยังมองว่าเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลเอาตัวรอดเกมนี้ไปได้เพราะนั้นจัดไปที่นิวคาสเซิลครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่3ครับยังอยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างทางด้านเวสต์แฮมเจอทางด้านสเปอร์ครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับโดยผลงานของเวสต์แฮมครับเล่นพรีเมียร์ลีกมาแล้ว3เกมแพ้2ชนะ1เกมล่าสุดเพิ่งเก็บชัยชนะได้นะครับโดยชนะนอตติงแฮม 3-0 ครับส่วนด้านสเปอร์ครับเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมและเกมล่าสุดเพิ่งไปสะดุดแพ้ต่อทางด้านบอร์นมัธมา 1-0 ครับเพราะนั้น 3 เกมที่ผ่านมาของสเปอร์ชนะ 2 แพ้ 1 ครับและหากย้อนไปดูผลงานของคู่นี้ในฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านสเปอร์ครับที่ทำได้ดีกว่าครับโดยเล่นในบ้านของสเปอร์เองชนะเวสต์แฮมไป 4-1 แต่เล่นในบ้านเวสต์แฮมจบด้วยการเสมอกันไป1-1ครับแล้ววันนี้ครับเวสต์แฮมเป็นเจ้าบ้านอีก1เกมครับเพดานเนี่ยเขาให้ทางด้านสเปอร์มาเพียงจิตลิตเท่านั้นเองสำหรับมุมมองลุงถ้าเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมณตอนนี้ครับลุงมองว่าประสิทธิภาพของสเปอร์ดูดีกว่าทางด้านเวสต์แฮมถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเวสต์แฮมอาจจะได้กำลังใจมาด้วยการชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่มันมีช่วงเบรกทีมชาติไปไฟตรงนี้อาจจะมอดลงไปแล้วก็ได้เพราะนั้นสำหรับลุงยังมองว่าสเปอร์คุณภาพดีกว่าจัดไปที่สเปอร์ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับปิดฉากด้วยพรีเมียร์ลีกเลยนะครับระหว่างทางด้านเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับในเวลา 2:00 ครับโดยผลงานของเบรนท์ฟอร์ดครับตลอด 3 เกมที่เล่นในพรีเมียร์ลีกมานั้นชนะเพียงแค่เกมเดียวนอกนั้นแพ้ 2 ครับส่วนด้านเชลซีครับฟอร์มดีกว่าครับ3 เกมในพรีเมียร์ลีกชนะ 2 เสมอ 1 ครับและเชลซีเมื่อเทียบคุณภาพกับเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ต้องบอกเลยครับเชลซีปีนี้เขามาจริงๆครับคุณภาพเขาดีกว่าไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหลังกองกลางและกองหน้าถือว่าดีทุกตำแหน่งครับเมื่อเทียบกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อเสียตัวหลักไปอย่างไบรอันเอมโบโมโยแอนวิซ่าและอื่นๆอีกมากมายลุงมองว่าประสิทธิภาพของเบรนท์ฟอร์ดลดลงครับถึงแม้วันนี้จะเล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดก็ตามครับด้วยเพดานที่เขาให้ทางด้านเชลซีมาไม่ถึง 1 เกือบ 1 แต่ลุงมองว่าคู่นี้เชลซีอาจจะมีสกอร์ไหลก็เป็นได้ครับเพราะเบรนท์ฟอร์ดอย่างที่บอกไปครับคุณภาพลดลงลุงมองว่าคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดไม่น่าจะต้านทานเชลซีอยู่จัดไปที่เชลซีจะดูอุ่นใจกว่าครับเพราะนั้นคู่นี้จัดไปที่สิงห์บลูเชลซีครับพี่น้องก็จบลงไปกับ4คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปกของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง